แข่งขันพร้อม set up หุ่น1 นาที Set up. ผู้เข้าแข่งขันพร้อม Ready. เสียงนกหวีด รู้สึกไม่ <laughs> รู้สึกกรรมการจะหมดแรงแล้วนะครับ
โอ้ไอแซคเซฟ
สงสัยไม่ได้กินข้าวครับ
แต่มีกฎนะครับ
ครับ
ภายในระยะเวลา เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดหุ่นยังไม่สามารถออกจากจุดสตาร์ทได้นะครับ ก็จะถูกปรับนะครับ ปรับแพ้นะครับ
สั่งกล้อง
แต่ดูเหมือนหุ่นเขาจะนิ่งออกจากจุดสตาร์ทได้นะครับ สีแดงนี่กำลังทดสอบการหยิบนะครับ
สีน้ำเงินนะ
อ๋อสีน้ำเงินนะครับอ๋อสงสัยผมบอดสี
สีแดง ลงแล้วครับหนึ่งดอกนะครับ
ว่ามันค่าเซ็ก
โอ้สีน้ำเงินนี่โอ้โหมาเนี้ยบเลยครับ
ระวังด้วย
มาแบบนิ่มๆเลยครับ
เขายังไม่ปล่อยนะไม่ปล่อย
ถ้าไม่นิ่มก็หนักแน่นครับ นี่ครับ ประเด็นหลักครับ ผมเห็นซ้อม
ค่อยๆไปนะฮะ
ไอแซคเกินยังวะ
ข้าวัด
ตายไป ไม่เห็นว่ะ
โอ้โหครับ สีแดงยังไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ โอ้โห วางได้เป็นกล่องที่2แล้วนะครับ
ความเนียนเขาว่านะฮะ
โอ้โห มานิ่งครับ มาเงียบครับ โอ้โห
ไทยไทย
วิ่ง นิ่งมากเลยครับ
นิ่งครับนิ่ง
โอ้โห
นะคะ
โอ้โหครับ
สีแดงนี่เป็น
สำหรับสีแดงก็ยังไม่ออกนะครับ ก็นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ ต้องระวังนะครับ สนามซ้อมกับสนามจริงนะครับ พอเข้าจริงๆมันแตกต่างนะครับ
ครับ มีคนละฟิล์มน้องเอ้ย
ครับ ถ้าได้ทดสอบให้หมดครับ
ครับ
ถ้าเอาเข้าจริงๆคือต้องมาหลายๆโปรแกรมนะครับ
ใช่ครับต้องวางแผนไว้เยอะๆนะฮะในการแข่งขันครั้งนี้เผื่อมีการเฉี่ยวชนนะครับ
โอ้โห
ซึ่ง
แตะไปแล้วครับ
แตกนะครับ
2 ดอกครับ
แอตซินแจก200นะฮะ
อ๋อ
ดอกละ100
สงสัยหุ่นยนต์จะตกใจเสียงลูกโป่งหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เลี้ยวออกจากเส้นเลย อ๋อ แต่สีน้ำเงินนี่เขายังมานิ่มอยู่นะครับ เขาเน้นที่กล่อง
ครับ
ดูครับโอ้โห
ไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทดสอบนิ่งเป็นการทดสอบนิ่งนะครับในการแข่งขันนะครับ
โอ้โหครับ วางได้สวยงามนะครับ และนิ่มนวลนะครับ
กล่องเลยนะฮะ เสียวๆไปเรื่อยครับ
อ้าว เกิดการผิดพลาดแล้วครับ ดีทายครับ
อาจจะโปรแกรมมาแค่นี้ครับหมด
<laughs> มีอีกสักโปรแกรมไหมครับ เวลายังเหลืออยู่เลยนะครับ โอ้โห เหลือตั้ง2 นาทีนะครับ ต้องทดสอบหลายๆโปรแกรมนะครับ โอ้โห
ก็ต้อง
นี่ติด โอ้โห ดูหุ่นเขาครับหยิบได้ทีละ2กล่องครับ โอ้โห หนักแน่นหนักแน่นและนิ่มนวล อ้าวสำหรับสีน้ำเงินเป็นไงหรือเปล่าครับโอ้โหเหมือนหุ่นจะน้อยใจนะครับ
แต่ดูจาก ตัวแขนจับหุ่นนะครับ ของทีมสีแดงเนี่ยเป็นของระดับ
โอ้ โหครับพี่สเตฟานครับสีน้ำเงินเขาพอใจกับคะแนนของเขาแล้วครับเขาขอปิดหุ่นแล้วครับ
เขาเรียงด้วยลูกกล่องเลยนะ
เขาเรียงกล่องเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
คือตอนนี้เขาขอปิดหุ่นไปแล้วนะครับก็รอทางสีแดงนะครับว่า จะทำได้หรือเปล่านะครับ
เขามาข่มคู่ต่อสู้โดยเฉพาะนะเขามั่นใจใน หุ่นของตัวเองนะฮะแต่พรุ่งนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีปาปริก้านะฮะ
เขาไม่ใช่ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
เอาไม่ใช่เหรอครับงั้นต้องเปลี่ยนเป็นห่านล็อกเก็ต พัดแล้วกันนะ
ตอนนี้ต้องการมากนะครับผู้สนับสนุนนะครับลูกอมสัก2 เม็ดนะครับ
ลูกอม 2 เม็ดนะฮะน้ำสักแก้วก็ยังดีนะสำหรับน้องต้นข้าวนะฮะที่หิวน้ำมาเห็นน้องดูดคนเดียวนะฮะ
ครับแบ่งให้พิธีกรหน่อยก็ได้นะครับ
สงสัยจะไม่ได้ยินนะครับ น้องเขาตั้งใจทำงาน
พิธีกรเริ่มเสียงแหบแล้วครับตอนนี้
ครับ
แต่สีแดงเขายังไม่ละความพยายามนะครับยังทดสอบต่อไปนะครับ
เราก็ยังมีเวลาให้ท่านนะครับก็อีก1 นาทีครับ
เอาให้เต็มที่ครับ
เขาจับทีละ2 กล่องเลยฮะ ทีมนี้จับปลา2มือนะครับเอาอีกแล้วฮะ
โอ้โหพา เอาหลุด2กล่องเลยครับ ระวังนะครับ เวลาเข้าไปหยิบหุ่นนะครับระวังเข็มนะครับ
ระวังเข็มหนีบตา
สีแดงเขามีหุ่น